ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีสิงห์คือดาวพระอาทิตย์นะครับการที่ดาวพระอาทิตย์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของปุตตะตรงนี้เท่ากับว่าพลังงานชีวิตของคุณจะมีจุดของการขับเคลื่อนดีมากกันเลยทีเดียวเพราะเรียกว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นเรือนของคู่มิตรนั่นเองฉะนั้นการที่ดาวพระอาทิตย์นะครับโคจรไปอยู่ในเรือนคู่มิตรแถมประกบคู่กันกับดาวพุธสี่ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่วิชาการกันแบบนี้ยิ่งจะกระตุ้นให้ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นคนที่เรียกว่าสามารถประสบความสำเร็จได้ดีมากๆโดยเฉพาะใครนะครับที่ต้องทำธุรกิจเกี่ยวกับการงานที่จะต้องอาศัยความน่าเชื่อถืออาศัยเกี่ยวกับคำพูดแล้วก็ถือว่าคุณจะมีโอกาสในการสร้างสรรค์ความสำเร็จได้ดีกันเลยทีเดียวเพราะว่านะครับดาวแห่งปัญญาดาวพุธคู่เคียงข้างกับดาวอาทิตย์แบบนี้จะเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดความน่าเชื่อถือได้ดีมากๆจากคำพูดคำจาจากในเรื่องราวของการสร้างความน่าเชื่อถือได้ดีมากๆกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถือว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้จะเป็นจุดของการขับเคลื่อนให้ชีวิตของคุณราบรื่นและก็ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นั่นเองซึ่งนะครับภายหลังจากในวันที่ สิบสี่ มกราคมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีดาวอาทิตย์ของคุณจะทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีมังกรก็ถือว่านะครับพระอาทิตย์เองจะโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของอริ มันเท่ากับว่านะครับอิทธิพลของดาวประจำตัวอยู่ในอริอุปสรรคภาระปัญหาการติดขัดหรือความไม่ราบรื่นอาจจะต้องบังเกิดขึ้นทำให้คุณเองอาจจะต้องพบเจอเกี่ยวกับอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตมีเรื่องราวของการติดติดขัดขัดเกิดขึ้นได้ชีวิตคุณอาจจะไม่ค่อยราบรื่นนักสักเท่าไหร่นั่นเอง แต่ว่านะครับอย่างน้อยๆนะครับอิทธิพลของดาวอาทิตย์ณตรงนี้ก็ยังติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์อยู่เพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าอุดมเกณฑ์ก็ยังให้คุณแก่ชะตาอยู่นั่นเองฉะนั้นแม้นะครับตัวของคุณเองจะอยู่ในภพเรือนที่เป็นอริเรือนที่อาจจะมีอุปสรรคภาระเยอะเรือนแห่งการแข่งขันก็จริงแต่อย่างน้อยๆติดความหมายของคำว่าอุดมเกณฑ์มันก็เท่ากับว่าคุณก็ยังสามารถขับเคลื่อนและก็จะสามารถต่อสู้ฝ่าฟันให้ผ่านไปได้จนหมดนั่นเองครับ อิทธิพลของดาวพระอาทิตย์นอกจากนั้นนะครับก็ยังติดตำแหน่งของจุลจักรอีกด้วยยังมีแรงขับเคลื่อนยังมีการที่จะพร้อมสำเร็จได้อยู่เช่นเดียวกันฉะนั้นก็ต้องบอกว่าสำหรับในเดือนนี้ในเดือนมกราคมชาวราศีสิงห์เองก็ถือว่ายังมีชีวิตที่ดีอยู่อาจจะมีอุปสรรคขึ้นมาบ้างแต่สุดท้ายก็แก้ปัญหาและก็ผ่านไปได้จนหมดนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับในเดือนนี้ของคุณนั้นเรื่องการงานอาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณอาจจะต้องรู้สึกหนักใจสักหน่อยหนึ่งเพราะเนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของดาวการงานคือดาวศุกร์โคจรอยู่ร่วมกันกับดาวเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นคู่ศัตรูกันจะมีเรื่องราวของการที่จะต้องเกิดอุปสรรคภาระการติดขัดเกิดปัญหากันเกิดขึ้นได้นั่นเองครับทำให้ตัวของชาวราศีสิงห์เองอาจจะรู้สึกว่าตัวของคุณเองมีภาระที่จะต้องแก้ไขเกี่ยวกับธุรกิจการงานเกิดขึ้น การแข่งขันเกิดขึ้น หรือมีเรื่องราวของอุปสรรคต่างๆให้คุณต้องฝ่าฟันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เหมือนที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนั่นแหละครับว่าอิทธิพลโดยพื้นฐานของคุณเองในเรื่องราวของดาวประจำตัวก็อยู่ในอริอยู่แล้วขณะที่ดาวการงานของคุณเองนะครับก็อยู่กับคู่ศัตรูอย่างดาวเสาร์อีกด้วยเช่นเดียวกันแบบนี้มันก็จะเป็นลักษณะของการงานเองจะต้องเจอเกี่ยวกับการติดติดขัดขัดเกิดขึ้นได้กับเขาเช่นเดียวกัน ก็นะครับมันจะอยู่ในช่วงเวลาที่คุณอาจจะดูเหนื่อยดูยากดูต่อสู้แล้วก็ดูฝ่าฟันอยู่นั่นเองแต่ก็ต้องบอกว่านะครับอย่างน้อยๆการขับเคลื่อนของคุณอยู่มันก็ยังสามารถแก้ไขอยู่ในสถานการณ์ที่ดีได้เพราะเนื่องจากว่าดาวอาทิตย์ยังเป็นจุลจักรในการแก้ปัญหาต่างๆคุณก็ยังดีอยู่นั่นเอง ซึ่งนะครับหลังจากในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีศุกร์จะทำการโยกย้ายโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของมรณะการที่ดาวศุกร์นะครับโคจรเข้าไปสู่ในมรณะตรงนี้เท่ากับว่าการงานของคุณจะอยู่ในมรณะหรืออยู่ในจุดที่เรียกว่าจะมีรูปแบบของการเงียบๆหน่อยฉะนั้นถ้าเกิดใครทำธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือทำธุรกิจที่ต้องการค้าขายผลกำไรที่ต้องการลูกค้าเยอะช่วงนี้ออเดอร์อาจจะลดลงหรืออาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับลูกค้านะครับที่มันอาจจะดูแล้วช่วงนี้ลูกค้าอาจจะตกลงอาจจะลดลงกว่าเดิมได้ด้วยเช่นเดียวกันมันก็อาจจะทำให้การงานของคุณดู drop ๆดูถดถอยได้ด้วยเช่นเดียวกันก็อดทนเฝ้ารอหน่อยนะครับเพราะช่วงจังหวะที่ดาวเป็นมรณะมันก็เหมือนกับว่าช่วงเวลานี้การงานอาจจะขยับได้ช้าหน่อยแต่มันก็ยังพอมีเข้ามาแหละครับมันก็ไม่ได้ถึงขนาดติดขัดมากมายอะไรนักแต่ข้อดีก็มีอยู่เช่นเดียวกันก็คือข้อดีการที่ดาวศุกร์ของคุณหลุดจากคู่ศัตรูอย่างดาวเสาร์มาได้แล้วนั้นอย่างน้อยๆอุปสรรคภาระปัญหาการแก้ไขต่างๆก็เบาบางลงไปก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าเดิมแต่เพียงแค่ว่าออเดอร์อาจจะน้อยลงกว่าเดิมแค่นั้นเองนะครับสำหรับในเดือนนี้แต่อย่างน้อยๆนะครับก็ยังดีครับที่เรียกว่ายังมีดาวพฤหัสบดีนะครับที่ยังโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของการงานของคุณอยู่เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องราวของอุปสรรคการงานต่างๆของคุณสุดท้ายนะครับเชื่อได้เลยว่าคุณจะสามารถแก้ไขต่างๆไปได้หมดเพราะอย่างน้อยๆดาวพฤหัสเองก็ยังอยู่ในภพเรือนของการงานนั่นเองมันก็ยังเป็นลักษณะของการการันตีได้ว่าตัวของคุณถึงแม้จะมีอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นนะครับหรือการงานจะ drop ลงอะไรก็แล้วแต่แต่คุณก็สามารถที่เอาอยู่และก็แก้ปัญหาไปได้จนทำให้คุณเองนะครับถึงจะแม้จะมีรูปแบบของอะไรที่มันดูยากๆขึ้นบ้างแต่มันก็ไม่ได้ถึงขีดสุดได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะพลังงานของพฤหัสก็ยังให้คุณกับเต็มที่อยู่นั่นเองพฤหัสสำหรับชาวราศีสิงห์เองนะครับก็ถือว่าติดตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นองค์เกณฑ์กันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ดีแบบนี้นะครับก็อย่างน้อยๆก็การันตีได้ว่าคุณจะสามารถรอดพ้นนะครับไปจากภาวะวิกฤตต่างๆไปได้อย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะของงานที่อาจจะติดติดขัดขัดๆก็ได้ก็ตามนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณคือดาวพุธนั่นเองการที่ดาวพุธของคุณโคจรอยู่ตำแหน่งตรงนี้เรียกได้ว่าอยู่ในตำแหน่งเป็นปลาดนะครับ เนื่องจากว่าดาวพุธที่เป็นปลาตรงนี้ มันจะทำให้นะครับอิทธิพลของดาวพุธเองนั้น จะมีปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับในลักษณะของการเงินที่ปลุกปลุกปรับปละเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเงินดี เดี๋ยวเงินเสีย เดี๋ยวเงินแย่นะครับ มันจะอยู่เป็นช่วงๆ มันจะอยู่เป็นพักๆ แต่อย่างน้อยๆนะครับ มันก็ยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเป็นช่วงๆเป็นพักๆ เท่ากับว่าช่วงนี้อาจจะแย่ แต่ช่วงต่อไปก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับก็เหมือนกับว่าการเงินของคุณยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่ หรือยังอยู่ในเส้นทางที่เรียกว่ายังไม่ค่อยเสถียรภาพดีสักเท่าไหร่นั่นเอง ซึ่งนะครับดาวพุธเองจะทำการโยกย้ายเรือนเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ดาวพุธจะทำการโยกออกมาหลุดจากความเป็นปลาแล้วก็โคจรเข้าไปสู่ในเรือนมังกรนะครับ ก็ถือว่าได้ตำแหน่งที่เป็นปกติ แต่เนื่องจากว่าดาวพุธณภพเรือนตรงนี้เป็นภพเรือนของอริ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่ารายจ่ายเยอะ รายจ่ายมากนะครับยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าเงินโอเคครับยังมีโอกาสที่เข้ามาได้ดีอยู่ แต่เข้ามาแบบมีอุปสรรคมีภาระเยอะกับการที่ต้องแก้ปัญหาก่อน เหนื่อยก่อน ยากก่อน สู้ก่อน แต่ก็มีเงินเข้ามามากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คืออีกข้อนึงก็คือลักษณะของรายจ่ายที่เข้ามาเยอะได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเปรียบเสมือนนะครับกับในลักษณะของภาระหนี้สิน หรือรายจ่ายที่กระตุ้นให้คุณเองเสียเงินโดยใช่เรื่องโดยใช่เหตุกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่ ยี่สิบ มกราคมในเวลาตีหนึ่งนาฬิกาสิบเอ็ดนาที การเงินของคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าใช้จ่ายเงินแบบนะครับเก็บไม่ค่อยอยู่กับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับในเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์ก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้นั้นของคุณนะครับอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะเนื่องจากว่านะครับดาวเสาร์ก็ยังเพ่งเล็งดวงชะตาของชาวราศีสิงห์อยู่นะครับแล้วก็ดาวประจำตัวของคุณในเรื่องของความรักก็คือราหูนั้นก็ยังโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของมรณะอยู่เช่นเดียวกัน ขณะที่ดาวศุกร์เองนะครับก่อนหน้านี้ก็เพ่งเล็งดวงชะตาศุกร์เจ็ดแก่ลัคนานะครับก็ยังเป็นลักษณะของพินทุบาทอยู่เช่นเดียวกันมันก็เลยทำให้ความรักของคุณนั้นดูจืดชืดดูจืดจางดูเป็นความรักที่เหนื่อยนะครับอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของปัญหาเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันยิ่งตัวของคุณเองนะครับพอหลังจากดาวพุธอาทิตย์ย้ายในช่วงของหลังจากวันที่ สิบสี่ มกราคมอยู่ในเรือนอริแบบนี้ก็อาจจะก่อเหตุศัตรูเกิดขึ้นได้ฉะนั้นคุณก็จะก่อเหตุในเรื่องราวของการมีปากเสียงกับคู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของปากเสียงระหว่างคุณกับคู่ครองได้อยู่เช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ของคุณสำหรับชาวราศีสิงห์นั้นเรื่องความรักก็ต้องประคับประคองกันไปให้ดีหน่อยนะครับก็ต้องระงับนะครับอารมณ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอารมณ์โมโหใส่กันถ้าเกิดมีอะไรที่มันรู้สึกขัดใจกันก็ต้องเงียบเข้าไว้ไม่เช่นนั้นก็จะเกิดการทะเลาะกันหรือมีโอกาสที่จะเกิดปากเสียงกันได้สูงกันเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนนี้นั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์สำหรับในเดือนมกราคมนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นเดือนที่คุณเองนั้นอาจจะมีเรื่องราวชีวิตที่ต้องต่อสู้หน่อยเหนื่อยหน่อยยากหน่อยฝ่าฟันเยอะสักนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็เปรียบเสมือนกับเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีภาระเยอะหน่อยนะครับการงานการเงินอาจจะติดติดขัดขัดเป็นช่วงๆแต่มันก็ยังสามารถพอขยับเขยื้อนและก็พอแก้ปัญหาไปได้อยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ถึงขั้นที่เรียกว่าเสียหายหนักนะครับอย่างน้อยๆมันก็เป็นลักษณะของการติดขัดก็จริงแต่เป็นการติดขัดที่ยังพอแก้ปัญหากับเขาได้อยู่เหมือนกัน ส่วนความรักก็เบาๆหน่อยนะครับเกี่ยวกับในเรื่องราวของความรู้สึกที่นะครับอย่าพยายามประทะกันไว้ใจเย็นๆเข้าหากันหน่อยนะครับทุกอย่างก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์มาลุ้นกันดีกว่าครับสำหรับในเดือนหน้าว่าเป็นอย่างไรกันต่อแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ
คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ